ผมอยากจะทราบว่าเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าผู้หญิงคนไหนที่บริสุทธิ์หรือว่ายังไม่บริสุทธิ์อยู่ครับ
แล้วจะรู้ไปทำไม เป็นความรู้หรือว่าถ้าอยากจะแต่งงานอยากจะแต่งงานกับผู้หญิงที่บริสุทธิ์อย่างที่ว่า
ก็อยากจะเลือกผู้หญิงที่บริสุทธิ์สำหรับเราครับ
เดี๋ยวผมจะถามน้องนิดนึงว่า เวลาผู้หญิงเนี่ยเขารักกับผู้ชายเนี่ยเขาก็ยอมเป็นของผู้ชายใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเลิกรักกันไปเนี่ย แล้วผู้หญิงคนนั้นมีแฟนใหม่ไม่ได้เหรอ
ก็ได้ครับ
ได้เราจะเอาไหม ถ้าเลือกได้ ถ้าสมมุติว่าน้องเลือกได้ระหว่างผู้หญิงสองคนสวยเก่งดีเท่ากันแต่คนหนึ่งเคยมีแฟนมาก่อนแล้วคนนั้นมีความสัมพันธ์แล้วก็อีกคนหนึ่งซิงซิงเลยเลือกคนไหน
เลือกคนที่ซิงๆครับ
น้องๆผู้หญิงจำได้นะครับนี่เป็นตัวแทนของผู้ชาย ว่าถ้าเขาเลือกได้เขาก็เลือกแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ครับน้องๆนี่เป็นคำตอบซึ่งทันสมัยที่สุดใครจะบอกรักนวลสงวนตัวไม่ทันสมัยนี่คือคำตอบแทนผู้ชายว่าทันสมัยไหมครับ ทันสมัยครับเพราะฉะนั้นนั่งลงครับขอบคุณครับน้อง ก็จะบอกว่าความจริงดูหน้าดูตาดูออกไหมครับไม่ออกครับถ้าเกิดมีกิจกรรมเรื่องนั้นกันดูออกไหมครับ อาจจะออกครับ นี่คือปัญหา ปัญหามันยังมีอย่างนี้ครับน้องๆว่าถ้าเกิดเรามีผู้ชายส่วนใหญ่ซึ่งลักษณะจะยังเป็นแบบนี้อยู่ แล้วถ้าเกิดเราเคยมีความสัมพันธ์กับแฟนเก่ามาก่อน วันที่เขาแต่งงานเราไม่บอกเขา แล้วเขารู้เขาจะโกรธไหมครับ โกรธและจะระแวงแคลงใจตลอดไปไหมครับ การแต่งงานนั้นชีวิตสมรสจะเป็นยังไงบ้างครับราบรื่นไหมครับไม่ราบรื่น แต่สมมุติว่าเราไม่บอก แล้วเขาไม่รู้ แต่เขาก็พูดอยู่เป็นประจำว่าเขาอยากได้แบบนี้ใจเรารู้สึกสบายใจไหมครับผู้หญิงทั้งหลาย ไม่สบายใจเพราะฉะนั้นคำตอบสำหรับน้องที่ถามก็คือมองหน้าน่ะดูไม่ออก มีกิจกรรมบางครั้งก็จะออกหรือไม่ออกแต่อยู่สักพักก็ออกเพราะอะไรครับความลับมีไหมในโลกนี้ ไม่มีครับใครทำอะไรคนรู้แน่นอนเพราะฉะนั้นนอกจากไม่ทำ ถ้าทำแล้วเราก็ต้องเตรียมใจที่จะรับผลที่เราทำจริงไหมครับ